สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show 2023 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ MG นะครับ ซึ่งในงานนี้ MG มีรถเผยโฉมใหม่ 2 รุ่น ก็คือรถคันนี้ที่คุณเห็นอยู่นะครับ MG Maxus 9 รถตู้พลังไฟฟ้า
อืม
ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าแบบ 100% ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปภายใน และอีกคันก็เป็นรถไฟฟ้าแบบ BEV เช่นเดียวกันก็คือ MG ES รถ Station Wagon สไตล์ครอบครัว เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณไปดูรถรุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นนี้ของ MG นะครับ
เพิ่งเห็นกันเดี๋ยวนี้เลยสดๆร้อนๆเลยคันเนี้ยใช่
ใช่ เพิ่งเปิดตัวสดๆเลยนะ ข้อมูลเพิ่งถึงมือเมื่อกี้เลย ในเรื่องของขุมกำลังขับเคลื่อนเนี่ยขอพูดก่อนเลยว่ามอเตอร์ไฟฟ้าของตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ
อืม
ขับเคลื่อนล้อหน้า
อยู่ข้างหน้า
ตัวมอเตอร์เนี่ยมีกำลัง 245 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่
อืม
350 นิวตันเมตร
ก็ไม่ขี้เหร่นะก็เยอะอยู่นะ
ความจุแบตเตอรี่ของตัวนี้อยู่ที่ 90 กิโลวัตต์ hour ซึ่ง
ฮะ
ถ้าชาร์จเต็มแล้ววัดกันในมาตรฐาน NEDC ก็คือ not even damn close นะ คือ
เฮ้ย
ขับให้ได้ตัวเลขยังไงก็ไม่ทางได้นะ เขาอยู่ที่ 540 กิโลเมตร ระยะทางวิ่งจริงแล้วว่า 400 โลก็บุญแล้วเนาะ
อยู่ที่เท้าแหละอยู่ที่เท้าอยู่ที่เท้าใช่ใช่
ก็อยู่ที่เท้าแหละลองดูนะครับ แต่ว่าในเรื่องของระบบชาร์จเนี่ย ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ตี้พอมีข้อมูลไหมครับ
มันสามารถชาร์จ DC ได้สูงสุดถึง120กิโลวัตต์พี่
120 กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีที่ชาร์จ
ใช่
DC และที่มีกำลังสูงพอเนี่ย
ใช่
ออกต่างจังหวัดนะ ขี้ยังไม่ทันหายเหม็นเต็มก่อน
ไม่ถึงชั่วโมง เต็ม
ใช่ เดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันดีกว่านะครับ กับ MG Maxus 9 ครับผม
ด้านหน้าเนี่ยนะพี่แพน
ด้านหน้า
พอเป็นรถไฟฟ้าปั๊บกระจงกระจังทึบเลย
เอาก็หม้อน้ำมึงไม่ต้องใหญ่แล้วไง มันก็มีแค่ระบบระบายความร้อนของพวกแบตเตอรี่กับระบบไฟฟ้า
แต่ถ้ารถตู้แบบนี้ค่ายญี่ปุ่นกระจังหน้าไม่ต้องใหญ่ๆ
อ๋อใช่ต้องแบบ
ใช่ไม่ต้องแบบใหญ่ๆโตๆอันนี้แบบไฟเรียวๆกระจังตันๆมันดูแบบเฮ้ยแปลกตาแล้วโดยปกติแล้วรถที่เป็นทรงแบบเนี้ยเราจะค่อนข้างเห็นว่ารถมันเป็นหน้าตัด
เออ ครับ
อันนี้เป็นกระโปรงหน้ากับรถเก๋ง
เออทำไม
แล้วดันเป็นรถตู้
อันเนี้ยพี่สงสัยมากถ้าเจอวิศวกรถ้าพี่มีโอกาสพี่อยากถามว่าทำไมออกแบบให้หน้ามันยาวเท่าที่พี่รู้เนี่ยจากสื่อท่านอื่นเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบรถ
เออ ใช่ อ่า
MPV ยุคใหม่เขาบอกว่ารถตู้ที่หน้ายาวเนี่ยเวลาไปทดสอบพวกมาตรฐานความปลอดภัยอ่ะ
อืม ครับ อ่า
มันผ่านง่ายกว่าในระดับโลกนะในระดับ
อ่ะ อันนี้ก็ make sense อันนี้ก็ make sense ใช่ใช่แต่แค่ว่าเราอาจจะไม่ชินตากันเพราะโดยปกติแล้วว่ามันจะตัดนะเนาะแต่นี่มันมีกระโปรงหน้าใช่
global เนอะ แต่พี่รู้สึกว่าเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาก็คือไอ้พวกเนี่ยไฟหน้าแบบเรียวๆเล็กๆมันไม่ใช่ไฟหน้านะอันนี้ชิ้นนี้น่าจะเป็น
อ่า
daytime running light ป่ะ
อาจจะเป็น daylight ใช่ครับ
แล้วไฟหน้าตัวจริงมันอยู่ตรงไหนวะตี้
daylight แหละ นี่น่าจะนี่นะน่าจะเป็นโคม LED projector เนี่ย
เป็นชิ้นล่าง
ใช่
ก็ถือว่าแปลกตาดีแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องดูคู่แข่งจากชาติเดียวกันอย่าง
อืม
BYD Denza นะครับว่า
ครับ
ในเรื่องรูปโฉมเนี่ยประชาชนจะชอบแบบไหนมากกว่ากันแต่โดยส่วนตัวผมนะมองไกลๆอ่ะตอนเนี้ย
อืม
ส่วนตัวพี่ชอบ Denza มากกว่า อยู่ในบูธ MG กูพูดอย่างนี้นะครับ
ขอขัดคอหน่อยรู้สึกชอบอันนี้มากกว่า
อ้าว แต่เราอยู่ร่วมโลกกันได้ เห็นต่างกันได้อยู่ร่วมโลกกันได้นะครับ
อ่า
ไปดูต่อกัน
ด้านข้างดีกว่ามาด้านข้าง ให้ล้อ19แล้วนะไม่เล็กแล้วนะสำหรับเนี่ยให้มาเนี่ย
ผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เล็กนะให้ล้อ19มาแล้วนะ
ล้อ 19
ใช่ติดยางคอนตี้มาด้วยเฮ้ยก็ดูดีนะด้านข้างเนี่ยพี่รู้สึกว่าความยาวของรถมันเนี่ย
ครับ
แม่ง5 เมตรหน่อยๆเลยอะ
5 เมตรหน่อย
แม่งยาวเหมือนกันนะ
ถ้าคันนี้เทียบกับ Toyota Alphard หรือ Vellfire เนี่ยขนาดตัวคิดว่าอยู่พิกัดเดียวกันได้ไหมตี้
ได้เลยแหละพี่เผลอๆมันจะยาวกว่าด้วยตรงที่เพราะว่ามันมีด้านหน้ารถที่ยื่นออกมานี่ไง ใช่
ยาวกว่าตรงนี้
ใช่แต่มุมเนี่ยตีว่าใกล้กัน position ในใกล้กันประตูบานเนี่ยก็ใหญ่ประตูสไลด์ใช่ไหมยาวถึงเนี่ยตัวกระจกเส้นสายเนี่ยจริงๆแล้วแม่งใกล้เคียงเลยพี่ เขาพยายามทำมาเหมือนเส้นมันใกล้กันมากเลยนะ
เออ ครับ
ใช่แล้วรถก็เนี่ยมีกล้องข้างมีกล้องหน้า
ครับผม
กล้อง360ก็มีให้
ครับ
ก็ถือว่ามีครบอยู่แล้วนี่ต้องมาดูท้ายรถ โอ้โหมาอีกแล้วท้ายรถสวยว่ะพี่
โอ้ย
ไฟแม่งอลังงี้
ท้ายรถสวยกว่าหน้ารถอีกว่ะ
ท้ายสวยนะแต่สงสัยท้ายอ่ะ
ว่า
มีกล้อง2อัน
สองมันเป็นกล้องสองอันจริงๆดิ
ใช่ใช่เนี่ย อันนึงน่าจะเป็นกล้องถอย อันนึงน่าจะเป็นกล้องที่ไปโชว์ที่กระจกมองหลังหรือเปล่า
โอ้แต่ว่าติดไว้ในระนาบนี้มันจะ มุมมันจะไม่เพี้ยนเหรอตี้
ไม่รู้ ไม่แน่ใจแต่มีกล้อง2อันไอ้แปลกตานี่คืออะไรที่แปลกตา
ใช่แต่สิ่งที่แปลกตากว่ากล้องเนี่ยคือลักษณะการออกแบบไฟท้ายนะพี่ว่าอันนี้ศิลปะโอเคเลยคือมันดูแบบ
นะ
ไม่ค่อยมีใครเหมือน
สวยดีปกติเราไม่เห็นรถตู้แบบนี้ไงโดยปกติรถตู้อ่ะภาพจำทุกคนจะเป็นไฟ2ก้อนและจบ
สวย ใช่
ตรงกลางจะไม่มีอะไรอันนี้ครูจัดเต็มเลยยาว
ใช่ ดูสวยเลยแล้วท้ายเปิดไฟฟ้าไหม
ใช่ ก็คงจะต้องไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะ
นี่
ฝาท้ายไฟฟ้ามี ใส่ของยังไงก่อนจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มันน่าจะยกอย่างเงี้ยไม่น่าจะได้เพราะมันไม่มีตัวเกี่ยวอะไร แต่ว่าโอ้ผ้าหลังคาพี่
ฮะ
ดูผ้าหลังคา พรีเมียมพรีเมียม
เฮ้ย
พรีเมียม
ว่ะเป็นผ้าโคตรนุ่มเลยนะ
พรีเมียม แต่แปลกใจเรื่องเบาะหลังแปลกใจเรื่องเบาะหลังเป็นเบาะแบบ อย่างนี้ปุ๊บ
อันนี้
ปรับประมาณนี้คือเบาะแบบเนี้ยเขาเรียกไงนะคนหลังน่าจะนั่งสบาย
ครับ
นั่งสบายเนี่ยไม่พอนะพี่ นี่ถ้าเอนมาขนาดนี้นะ
อ่าฮะ
สมมติเอนอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
คนนั่งหลังพี่เราสามารถสระผมให้เขาได้ด้วยพี่ <laughs> เพราะว่ามันเอนมาเกินไม่เคยเจอรถที่เบาะหลัง
อ่าฮะ
เอนออกมา ได้เกินตัวรถมาอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เก็ต
มันอาจจะไม่เกินก็ได้นะ
จริงเหรอ
หรือมันเกินวะแต่พี่ไม่อยากปิดฝาท้ายมันลงมาเดี๋ยวมันดันกระจก
เดี๋ยวกระจกแตก เราไม่น่าจะทำบันไลตั้งแต่วันนี้นะครับผมแต่วัสดุเบาะดีนะแต่พื้นที่เก็บของที่ว่าเล็กไปหน่อยสำหรับตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันต่อดีกว่า ประตู บานนี้นะครับแน่นอนเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว กดปุ่มตรงนี้ก็เปิดได้นะครับหรือว่าดึงเปิดก็ได้ เบาะหลังนะครับเบาะแถว2เนี่ยเป็นแบบกัปตันซีทแยกซ้ายขวา สไตล์สมัยนิยมสำหรับรถ MPV ระดับหรู
จริงๆแล้วตัวเบาะที่ว่ามันค่อนข้างแบบพรีเมียมมากเลยนะ feel เนี่ยแม่งแบบ เหมือนตัวเบาะไอ้พวก Alphard Vellfire ตัวพวก Exclusive Lounge เลยพี่ เพราะว่าเท่าที่เปิดดูมาเนี่ยรู้สึกไอ้แผงเนี่ยพี่มันเปิดมาได้แล้วมันจะมีของมันเป็นตัวปรับนู่นนี่นั่นได้ ตรงเท้าแขนอ่ะ นี่ซ่อนจอไม่มีจอด้วย
มันซ่อนแบบนี้นะท่านผู้ชมปุ๊บ
อุ้ย
นี่มีจอแล้วก็สามารถ ปรับ
ไฟฟ้าหมดเลยไฟฟ้าเต็ม
หัวหมอนปรับ เอน
ใช่
เอาหัวหมอนลงขึ้นตรงนี้ได้
ตรงนี้น่าจะเป็นที่วางแก้วหรือเปล่าพี่
ตรงนี้นะ
ใช่ ชุบโอ้ยเอ้ยดูดีดูดี
ปุ๊บ เฮ้ย มันซ่อนรูปนะเพราะว่า
ใช่ใช่
ช่องนี้จริงๆแล้วดูเล็ก แต่ว่าพอกดปุ๊บดึงออกมา ก็สามารถไว้ขวดขนาดกลางๆได้ล่ะ
ที่ว่าวัสดุคร่าวๆอ่ะพี่ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะและตัวผ้าหลังคาเนี่ยมันพรีเมียมมากคือพูดเลยว่าถ้าจะไปชนกับ Alphard Vellfire นี่ก็ต้องไปคุยกับตัว Exclusive Lounge เลยเราจะมาคุยกับตัวแค่มิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยไม่ได้ละอันนี้ดูพรีเมียมกว่าดูเหนือกว่า
หลังคาก็ panoramic ด้วย
ใช่กระจกเต็มกระจกใหญ่ด้วย ปกติรถไซส์เนี่ยกระจกละผ้าหลังไอรถไซส์เนี่ยหลังคาข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแค่สลูปอีกอันนึงแต่เนี่ยเป็นหลังคา
ครับ
panoramic เลย
อืม
เนี่ยแล้วก็มีสวิตช์ control แอร์ตรงนี้ด้วยซึ่งมันก็ควรต้องมีอยู่แล้ว
ครับ อ่า
และมาพูดกันถึงฝั่งคนขับนะครับผมซึ่งก็เป็นที่ของคนขับรถอยู่แล้วล่ะเจ้าของอาจจะไม่ค่อยได้ขับหรอกรถแนวเนี้ยแต่ถามว่าส่วนตัวตี้นะตี้ว่าพูดเลยว่า มันดูพรีเมียม จริงๆปุ่มมันลดจำนวนน้อยลงก็ไม่แปลกเพราะว่ารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆก็ตามเนี่ยที่มันอยู่บนโลกใบนี้ตอนนี้เลยเขาพยายามมาทำทุกอย่างในจอแต่ตอนนี้เรายังเปิดดูจอเปิดดูอะไรไม่ได้นะฮะแต่สิ่งที่ตี้ว่าขัดตาหน่อยนะ พวงมาลัย2ก้านมันเนี่ยแหละ มันดูแบบ3ก้าน4ก้านหรืออะไรได้ไหมอ่ะอันนี้มัน2ก้านมันดูแบบแปลกๆ
ใช่ไหมมันดู พวงมาลัยอ่ะพี่ว่ามันดูไม่ค่อย
มันดูไม่แพงอ่ะ
ไม่แพงอ่ะ
พูดเลยพวงมาลัยมันดูไม่แพงแต่ว่า
เทียบกับรถทั้งคัน
แปลกใจอย่างหนึ่งคือรถไฟฟ้าของค่าย MG ส่วนใหญ่ที่เจอมานะ เกียร์มันจะเป็นแบบบิดๆตรงนี้ไม่มีละอันเนี้ยโล้นเลยตรงเนี้ยมีแค่ที่วางแก้วช่อง wireless วางมือถือ wireless charge ได้แล้วก็ที่วางของข้างล่างนี้ จบเลยเกียร์เข้ายังไงรุ่นนี้เกียร์คอจ้า สวิตช์คลิกเนี่ยเหมือนเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยเกียร์คอใช้งานง่าย
เกียร์เบนซ์เกียร์เบนซ์ อย่างน้อยก็คันเกียร์ดีไซน์มาไม่เป็นขนมขาไก่
ครับผม แต่คันเกียร์ดูดีคันเกียร์ดูดีจริงแล้วก็พวกวัสดุคอนโซลพวกเนี้ยคือนุ่มนุ่มหมด
อืม
นุ่มหมด เอ้ยนุ่มหมดไม่หลอก อ๋ออันนี้แข็ง
คือในเรื่องของดีไซน์การออกแบบด้านหน้านะในส่วนของห้อง control เนี่ยตี้ว่าหรูสวยถูกว่า
ตี้ใช้คำว่ามันทันสมัยขึ้นเลยดีกว่า มันรู้สึกล้ำปุ่มเนี่ยมันหายไปทุกอย่างมันคุยกันเป็นจอหมด
โดยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าสไตล์เนี้ยมาอีกแล้วทุกอย่างอยู่บนจอ แล้วพอจอมันไม่ได้โตมากอ่ะพี่ว่าถ้าเป็นเด็กๆใช้นะโอเคแต่คนที่ขับรถแบบนี้ส่วนมากอ่ะ
ใช่ เป็นคนรถ ที่อายุเยอะ
เป็นคนรถที่หน้าบางทีก็ลุงสมหมายอายุเยอะด้วยไง
น่าจะ คนน่าจะเอ๊ะอย่างวะ
มันอาจจะใช้ลำบากนิดนึงหรือเปล่าอันนี้เราก็
ใช่ใช่
ไม่ได้แบบมองโลกในแง่ร้ายนะมันต้องแล้วแต่ว่าคุณไปเจอคนขับ
เพราะว่า
อายุเท่าไหร่
คอนโซลกลางเนี่ยมันไม่ดูดิพี่มันไม่มีปุ่มเลยแล้วอ่ะมันหมดไปเลยมันมีแต่ช่องช่องช่อง
ปุ่มไปแฝงอยู่บนคอนโซลนั่นไง
ใช่แล้วเราอยากรู้ว่าในนี้มีอะไรแต่วันนี้เรายังเปิดดูไม่ได้
on กด on ไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจรถ
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าขนาดนี้แล้วนะ
อืม อืม
ขอพวงมาลัย ขึ้นลงแค่นี้ เขาออกได้
อืม
โอเค
ทีนี้พี่ได้ข้อมูลมานะครับว่า MG Maxus 9 เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเปิดรับจองกันแล้วแต่ว่าราคาเนี่ยเขายังไม่ประกาศ
อ่า อ่า
ถ้าคุณจองวันนี้คุณวางเงินจอง 20,000 พอถึงเวลาประกาศราคาเสร็จแล้วคุณยังจะเอาอยู่คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มเป็น
อ่า
40,000 โดยอัตโนมัติ
อืม
แต่ว่าราคาเท่าไหร่นั้นพี่ได้คำใบ้มาแค่ว่าตัวท็อปไม่ข้าม3ล้าน
ก็ถือว่าแอบสูงเหมือนกันนะ แต่ว่ามองในมุมว่าถ้าเทียบกับ Alphard Vellfire เลยอะ ถ้าจะขนาดเนี้ยมันก็ไม่3 ล้านว่ะพี่ มัน5-6 ล้านไปเลยนะ
เพราะราคาเขาโดนกลไกมันดึงเข้าไปทีนี้ก็ต้องดูอยู่ว่าในสายตาพี่คิดว่าในเรื่องของความล้ำยุคความเป็น
ใช่ ใช่ใช่
BEV คุณไม่สามารถเอาได้จาก Alphard คุณเอาได้จาก
อืม
MG Maxus 9 นี้แต่ว่าในเรื่องของความหรูหรา
ใช่
ในสัมผัสแบบมุมมองผู้ใหญ่อะพี่ยังรู้สึกว่า
อืม
Alphard Vellfire เขาก็หรูกว่าอยู่ดี
อืมอืม
เพียงแต่ว่าคันนี้ด้วยเรื่องดีไซน์อย่างเช่นแผงประตูหน้าปัด
อืม
มันล้ำอนาคตมันวัยรุ่นกว่า
ใช่
นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมคนเลือกเลยครับผม ครับและใต้ฝากระโปรงเราก็จะพบกับเครื่อง CAFE
ทุย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ปิดทึบเลยปิดทึบเลย
ปิดทึบเลย
มีช่องเก็บของ
เปิดตรงนี้ปุ๊บ
เดี๋ยวนะ
มีช่องเก็บทุเรียน
แล้วมันเหลือที่ตั้งเยอะตั้งแยะไว้เก็บอะไรตอนแรกคิดว่าจะลึกไปสุดแขน
ลึกสุดไม่ได้มอเตอร์อยู่ข้างล่าง
อ๋อเออว่ะใช่ลืม
อันนี้ก็เป็นช่องไว้ทุเรียน นะครับกับของที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะ
เดี๋ยวกลิ่นเหม็นในรถ
มันก็ไม่เหม็นในรถไง
อ่าอ่า
มีเท่านี้จริงๆนอกนั้นก็เป็นที่เติมน้ำกระจกที่เช็คน้ำมันเบรก.4 รถที่เป็น
อ่า
EV เนี่ยมันมีเท่านี้จริงๆ
คูแลน อยู่ตรงนี้
คูแลนต้องงัดฝาเอาหน่อย
ใช่
แต่นอกนั้นจะซ่อนหมด นะ เอาแค่นี้กันเพราะมันไม่มีอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถของทาง MG อีกคันหนึ่งดีกว่าที่เป็นรถ EV เช่นกันนะครับอยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับตามผมมาเลยครับผม
อ่า ไม่ต้องเดินไกลเลย ชวบ พี่แพน มันเหมือน EP นะ
และนี่ก็คือ MG EP
ES
ES นะเขาลงทุนเปลี่ยนชื่อเป็น
อ่า
MG ES ละ
อ่าอ่า
แล้วก็อัพอุปกรณ์เพิ่มมหาศาลเลย ทีนี้
อืม
MG EP รุ่นเก่าเนี่ยตี้เคยทำคลิปไปแล้ว
ใช่ใช่
นะคุณดูได้ในช่อง Day Dream Drive ของเราแล้วถามว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรเพิ่มมาบ้าง
ฮะ
จะบอกเลยว่าเยอะมาก ไม่งั้นราคามันไม่กระโดดจาก 780,000 ไปเป็น 959,000 หรอก
อ่า
ราคาออกแล้ว 959,000 นะครับท่านผู้ชม พอราคาออกมาปุ๊บบางท่านก็แบบ <laughs> เจอกันเมื่อชาติต้องการ <laughs> แต่บางคนก็บอกเฮ้ยราคานี้โอเค
อ่าอ่า
มันมีเหตุผลที่ทำให้คนมองต่างกัน บางคนมองว่า EP จาก 7 ปลายๆกลายมาเป็น 9 กลางๆ เฮ้ยมันเพิ่มเยอะ
อืม
แต่ถ้าคุณดูในรายละเอียดนะ ของที่เพิ่มขึ้นเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ครับ
ไฟหน้า จากฮาโลเจนจำได้ใช่ไหมของเดิมฮาโลเจนหลอดเหลืองเป็น
ใช่เป็นธรรมดาเลยอ่า
Full LED แล้ว
กัน
LED เต็มขั้นเลย
พวกกันชนหน้ามันก็ดูไม่แก่เหมือนเดิมด้วยนะ
ใช่
เออ
หน้าเด็กเอาเหมือนเอา EP ไปทำ Baby Face มาท่านผู้ชม
เออมันดูเด็กขึ้นอ่ะเออมันดูวัยรุ่นขึ้นดูวัยรุ่นขึ้นเออ
ใช่ และถ้าหากว่าเราไปดูด้านข้างนะ ยิ่งเปลี่ยนล้ออลอย
อ่ะ ล้อก็ไม่แก่ละอันเดิมล้อมันแก่
ของเดิมเป็นล้อลาย <laughs> อะไรก็ไม่รู้แหละครอบครัวแหละ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ
ขอบ 16 นิ้ว ตอนนี้
ใช่
17 นิ้ว
ใหญ่ขึ้นแล้วก็อู้ยพี่มีกล้องนี่ว่า เออ มีกล้อง 360 ให้แล้ว
เดิมเป็นกล้องถอยหลัง
หลังอย่างเดียวใช่
ตอนนี้เป็นกล้องรอบคันเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับด้านท้ายนะ ส่วนกรอบนะครับ กรอบเบ้าไฟจะเหมือนเดิม แต่ว่า shape ของไฟข้างในเนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับ
ดีไซน์ของไฟไม่เหมือนเดิม
จะมี LED tube run เป็นเส้นแบบนี้ ดูเผินๆแล้วก็คล้ายๆ Audi
อ๋อครับ
<laughs> ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะท่านผู้ชมลองดูกัน
กันชนท้ายก็ดีไซน์ไม่เหมือนเดิมนะ
ใช่กันชนท้ายไม่เหมือนเดิม
ดูสปอร์ตขึ้น
ดูสปอร์ตขึ้น
ดูสปอร์ตขึ้นฮะ
แต่ว่าพอเราเปิดท้ายเข้าไปปุ๊บ เจอไหม
เจอละ
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
ไม่ต่างอันนี้ไม่ต่าง
ไม่มีอะไรต่าง แล้วก็เบาะเนี่ย พับมันก็ยังไม่เรียบอ่ะตี้ไปลองพับเบาะให้เขาดูดิ
ครับมันได้แค่นี้เหรอ
แค่นี้
เหมือนเดิมเลย
ใช่
อ๋อมันก็
คือบางคนก็ไม่ซีเรียสไงพับเพื่อใช้ขนของยาวก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพื้นเรียบ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ซีเรียสเรื่องเฮ้ยฉันอยากได้พื้นเรียบ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เห็นไหมว่าระดับระนาบมันอาจจะต่างกันอยู่พอสมควร
มันเสียตรงที่ว่าตัวพิงหลังเนี่ยมันมาติดกับพนักรองก้น
ใช่ แล้วไอ้พนักรองก้นเนี่ยดึงออกมาไม่ได้ด้วย
มันสูง มันสูง
ก็เป็นจุดที่เป็นข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานอย่างหนึ่ง เป็นไง ข้างใน เบาะเนี่ยเดิมปรับด้วยไฟฟ้าหรือเปล่า
อัตโนมือ ไฟฟ้าแล้ว
<laughs> เบาะไฟฟ้ามาหนึ่งอย่างแล้วนะ
พวงมาลัย
สองพวงมาลัย
ขึ้นต่ำแล้ว
เข้าออกได้แล้ว
เขาออกได้แล้ว
คราวที่แล้วที่เราขับคราวที่แล้วที่ตี้ test EP ไปตี้คอมเมนต์ไปใช่ไหมว่าพวงมาลัยมันปรับได้แค่2 ทิศ
ใช่มัน position มันไม่ได้
อันเนี้ย
แต่ว่า มันปรับได้แล้วมันการขับขี่มันจะถนัดขึ้นเยอะพอสมควร แต่
แต่
พนักวางขามันยังเข่าชันเหมือนเดิม
ที่วางเท้าซ้ายใช่ไหม
ใช่ที่วางเท้าซ้ายมันสูงเหมือนเดิม สูงเหมือนเดิมฮะ
แล้วโดยรวมเนี่ยตำแหน่งการขับขี่ตี้ว่าสบายขึ้นกว่ารุ่นเดิมไหมครับ
ตีว่าดีไซน์มันดูแล้วแบบว่ามันเหมาะสมกับราคาหน่อย ความตีนะคือตำแหน่งการขับขี่ที่ว่านั่งอ่ะดีขึ้น แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกตัวเดิมคอนโซลเนี่ยมันจะเตี้ยกว่านี้ใช่ไหมพี่คอนโซลกลางมันจะเตี้ยกว่า
เตี้ยกว่าไม่เหมือนกันเลยชิ้นนี้ทั้งเปลี่ยนทั้งชิ้นเลย
ชิ้นเนี่ยมันไม่เหมือนเลยคือจอของเดิมรู้สึกมันอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ขยับขึ้นมาข้างบน แล้วก็ช่องแอร์จากที่อยู่ข้างบนเอาลงมาข้างล่าง ปุ่มเกียร์หมุนๆเหมือนเดิม
แต่ย้ายไปอยู่ข้างหน้าชิดคอนโซลมากขึ้น สวิตช์สำหรับปรับแอร์หายไปไปปรับในจอแทน เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold
เงา แต่เป็นไฟฟ้า auto brake hold ก็โอเค
เดิมมีอยู่แล้ว
เดิมมีอยู่แล้วใช่ปะมีอยู่แล้วจำไม่ได้
ใช่
แต่มีช่องเหลือนะเหมือนใส่อะไรเพิ่มได้อีกอ่ะ เกียร์บิดๆเหมือนเดิมพวงมาลัยก็หน้าตาเหมือนเดิมนะ
ครับ
แต่ว่าคอนโซลนะเปลี่ยนเลย
ใช่คอนโซลเปลี่ยนเลยแอร์เป็นดิจิตอลแต่ไม่ auto ก็คือเหมือนเดิมนะ
ดิจิตอลในนี้
ใช่
ไม่ออโต้
ครับ
ครับ
ในเรื่องของหน้าตาเปลี่ยนเยอะ ในเรื่องของฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอาจจะเพิ่มไม่มาก แต่ระบบความปลอดภัยเนี่ย ทำได้ดีขึ้น จากของเดิมเราบอกว่าเฮ้ยมันมีมาให้พอใช้ได้นะ ระบบ กันไถลกันเป๋กันล้อฟรีอะไรพวกนี้มี แต่ว่ามีถุงลมแค่ 2 ลูก
คู่หน้าอย่างเดียวของม่านไม่มี
ใน MG ES เนี่ยเขาเพิ่มถุงลมเป็น 6 ใบแล้ว
เนี่ยมีม่านแล้ว
คู่หน้าม่านข้าง ด้านข้าง
อ๋อ
และที่สำคัญ
เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ ก็เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นและที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีพวกเรดาร์
กันชนหน้ามีเรดาร์ cruise ละ
มีเรดาร์ cruise มาให้ แต่ว่ายังไม่มี blind spot monitoring
ขาดอีกนิดนึง
ใช่ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้กล้องรอบคันเขามีมาให้
โดยรวมก็เพิ่มอีก 200,000 ออปชันอ่ะมันเยอะขึ้นแน่นอนแล้วล่ะ แต่ว่าถามว่าดีไซน์ที่ว่า เออ มันดูค่อยเป็นรถปี 2020 กว่านะ อันเดิมมันเหมือนรถปี Y2K
ใช่
<laughs> มันดูเก่าๆอ่ะเออ
เรื่องขุมพลังเราพูดตรงนี้เราก็ได้เพราะว่าฝากระโปรงหน้าเปิดมาก็ไม่เจออะไรเขาปิดเรียบแล้ว
โอเค
ของเดิมเนี่ยมันจะเปลือยหมด
มันจะเปลือยเห็นมอเตอร์เห็นอะไร
ใช่ อันนี้เขาปิดเรียบแล้ว
ทึบเลย
แต่บอกให้ว่าทั้งในเรื่องของมอเตอร์และชุดแบตเตอรี่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่หมด โดยไปเอาของชุดจาก MG ZS EV ตัวใหม่เนี่ยมาใส่
ก็จะแรงขึ้นดิ
แรงขึ้นจากเดิมเนี่ยเขามี 163 แรงม้า ตอนนี้ก็เป็น 177 แรงม้า
ต่อ
แรงบิด
ก็ขับสนุกแล้วนะ
แล้วก็แรงบิดจาก 260 นิวตันไปเป็น 280 นิวตัน แบตเตอรี่ขนาดใกล้เคียงเดิมประมาณ 51 กิโลวัตต์ hour แต่เนื่องจากว่ามอเตอร์ใหม่กับระบบการจัดการไฟฟ้าใหม่เนี่ยมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำให้ได้ระยะวิ่งเพิ่มจากเดิมเนี่ย NEDC มันประมาณ 388 กิโลเมตร ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 412 ก็ได้เพิ่มมากระจึงนึงพี่ว่าก็เพิ่มมาแบบดีกว่าไม่เพิ่ม แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้น
แต่โดยรวมคือ เขาเรียกไงนะ ดีไซน์ที่ปรับใหม่หมดทั้งคัน มันเรียกว่า minor change แต่ minor change แล้วดูต่างเยอะ
ก็เรียก big minor change
big minor change ใช่แล้วก็ปรับเปลี่ยนขุมพลัง มันน่าใช้ขึ้นนะ
ก็ดูดีขึ้น
ดู
น่าใช้ขึ้น
แต่ อีกอย่างที่ตี้อยากรู้อะพี่แต่ว่าก็ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่า
ครับ
ช่วงล่างยังนุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็อันนี้ต้องลองขับก่อน
เนาะใช่ไหมเพราะของเดิมเรารู้สึกว่ามันบางคนขับเลยรู้สึกมันย้วย มันจะแบบโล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 หน่อยแต่มันนุ่มนวลดี
ล้อมันติดพื้นแต่ว่าโช้คมันจะย้วยแต่ตัวนี้เรายังไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนแปลงไปไหม
ใช่ ต้องรอขับ
ต้องหาโอกาสลองขับนะครับครับและนี่ก็คือ 2 รถรุ่นใหม่ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าล้วนแบบ BEV Battery Electric Vehicle จาก MG นะที่เปิดตัวในงาน Bangkok International Motor Show 2023 ครั้งนี้
ครับ
ถ้าท่านใดอยากจะมาชมนะครับมาได้ที่บูธ MG เลยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เซลล์ของ MG ในบูธนะครับเท่าที่ได้ยินมานะพวกรถที่ยังเป็นเครื่องสันดาปภายในอยู่พวก MG5 หรือว่า หลายๆรุ่นแหละ มีบางรุ่นเนี่ยได้โปรบางรุ่น 0% 7 ปีโดยที่วางดาว 25%
แล้วแต่เงื่อนไขครับแต่ละรุ่น
แล้วแต่เงื่อนไขอันนี้ก็ลองมาติดต่อสอบถามกันดูที่บูธเอาละกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกไฟฟ้าโมเดลใหม่ๆเนี่ยโปรก็จะไม่โหดเท่าพวกสันดาปภายในหรือพวกปลั๊กอิน
ฮะ อืมอืม อ่าใช่
นะอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนเราก็ลองมาแวะเวียนชมกันสำหรับใครที่อยากลองไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% แบบนี้ BEV หรือเป็นรถ Plug-in Hybrid สำหรับคนที่บางทีก็ต้องวิ่งทางไกลและกังวลเรื่องที่ชาร์จ
อืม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 
รวมถึงรถไฮบริดที่แรง แต่ไม่เน้นประหยัดน้ำมัน
อย่าง MGVS นะครับผม
อย่าง MG VS ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็รถสันดาปภายในสำหรับคนที่ยังอยากได้เครื่องแบบเดิมอยู่
อ่า อ่าครับ
นะ มีให้ครบ แต่จะจบที่ MG หรือไม่คุณเท่านั้นที่ตอบได้ครับวันนี้ผมแพนไพฑูรย์พงศ์ครับและ
ตีธนานันท์ครับ
ครับเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ